สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเอง ซึ่งใน part นี้ผมได้ขุดห้องใต้ดินเราจะออกนอกบ้านทำไมนี่ผมได้ขุดห้องใต้ดินมาฮะ นี่ห้องใต้ดินผม นี่ ซึ่งในตรงนี้ผมจะทำเป็นประตู portal แต่ผมไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่าตรงนี้ ขนาดประมาณนี้ โอเค part นี้ผมก็จะ ถางดินตรงนี้ครับผมจะถางดินแถบเนี้ยถางไว้ให้หมดเลย creeper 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 เกิดตายแล้ว creeper เกิด จะตายไหมเนี่ยบ้านจะบึ้ม บ้านจะบึ้มไหมเนี่ย เราขอนอนก่อน ค่อยออกไป fight กับ creeper ถ้าจะไม่ผิดวิธีการสู้ creeper คือให้ตี 1-2 ครั้งแล้วก็เข้าไปตีทีเดียวเลย creeper creeper ไปดี creeper creeper เอาแมน creeper เอาแมน creeper เอาแมน โอเค creeper creeper ตายแล้วครับ creeper ตาย creeper เกิดยังไงอ่ะ magic ผมปักทอตรงนี้นะแล้วผมปักนะ แต่ผมสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดมากกว่า creeper ด้วยซ้ำก็คือหญ้า เพราะว่าหญ้าจะคอยกลบเกลื่อนให้ creeper หายตัวไปนั่นแหละ เราเตรียมตัวตายได้เลย เพราะ creeper จะแอบอยู่ในพุ่มไม้แล้วมันก็จะเข้ามาปึ้มเรา เราต้องถางใบไม้ครับถางใบไม้หมดโอ้แหลกแหลกแหลก โอเคถางใบไม้ให้หมดครับ ตรงนี้ด้วย ถางทิ้งให้หมด ผมขอถางใบไม้ก่อน โมโหมากพวกใบไม้เนี่ย นี่ถางให้หมดครับถางให้หมดถางใบไม้ให้หมด โอเค นี่ โอเคสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะ ถางดินแถบนี้ครับ ถ้าถามว่าตรงนี้คือที่ปั๊มหินผมก็จะยังไม่ ทุบทิ้งตอนนี้เพราะว่ามันเป็นที่ปั๊มหินผม เพราะว่าผมจะไม่ลงเหมืองนี่ละ เพราะผมลงทีไรผม รู้สึกหวาดเสียวทุกที เดี๋ยวนี่มันเลเคียม ไปไม่ถึงความจริงไงล่ะพูด ที่ผมเริ่มกลัวเพราะผมขุดไปลึกๆเข้าผมก็เริ่มกลัวจนไม่กล้าขุดต่อแล้วนี่ อาจจะอุดตรงนี้ทิ้งไปเลย เนี่ยผมจะอุดทิ้งไป เพราะผมจะปั๊มหินแต่ถ้าเกิดผมอยากไปหาแร่ผมก็ต้องลงมาอยู่ดี ถ้าผมรู้สึกหลอนอะทางแคบแล้วยาวขนาดนั้นผมรู้สึกหลอนไม่รู้ แต่ก็ช่างครับเข้าประเด็นหลักกันให้ผมจะทำก็คือถางดินโอเค ต้องไปทำไอ้อันนี้เยอะๆเลยนะเนี่ย ผมต้องไปทำ ที่พรวนดินสัก4อันเลย ถอยมาตรงนี้ นี่ จะถางหน้าดินให้เรียบให้หมดเลย ถ้าไม่ได้ part นี้ก็ part หน้า ถางดินแถวนั้น จะถางให้หมดเลย โอเคถางทิ้งให้หมด ถางดิน ถางดินให้หมด แต่ผมอาจจะตัดไปนั้นด้วยเพราะว่า ผมขึ้นไปดูบนบ้านมาไอ้ไม้มันยังไม่หมดผมนึกว่าจะหมดแล้วไอ้ไม้นะ เดี๋ยวผมเอานี้มาจุดทิ้งเลยว่ะผมรู้สึกโมโห กับไอ้ต้นไม้นี่แกไม้เยอะๆจะ ไว้ได้ผมคราฟนั้นมาแล้วไม่ใช่เหรอ ตายละ ผมรู้ครับที่จุดไฟ ผมได้ผมคราฟมาแล้ว S ดิว S ดิว โอ้โห no ผมไม่ได้คราฟ เหล็กผมก็หมด ถ้าจะให้ผมไปฆ่าไอ้ลำโกเลมอีกรอบผมไม่เอาเลยผมไม่เอาด้วย ตายละ แต่ขอถางก่อนค่อยไปหาเหล็ก ซึ่งท้องท่าเรือนี้คู่รักสองคนอยู่ที่ท่าเรือผมบนเรือผม นี่ตรงนี้ ครับเพราะนั้นเข้าไปติดอันนี้เอง เข้าไปติดบนเรือผมที่ผมทิ้งไว้ตั้งแต่ part ที่แล้ว แล้วเรือก็ค่อยๆลอยออกไปไกลเรื่อยๆเพื่อจะหนีผมแต่ผมให้หนีอ่ะ ผมจะออกทะเลอีกละโอเคมาถางดินกันต่อครับถางดิน ถางดิน part นี้เราถางดินทั้ง part เลย ผมจะถางดินนอนถางดินนอนทั้ง part เลย ถางดินแถวนี้กัน ถางดิน นี่ถางไปหมด ถางดิน ถางไปหมดเลย นี่ถางดิน ทีนี้แถวนี้ผมก็เริ่มเรียบแล้วเริ่มกว้าง นี่ถางหมด ถางดิน โอเค แต่ผมจะตัดไปตอนที่ผมถางดินตรงนี้ ทั้งแถบสักส่วนหนึ่งให้หมดเลยก็แล้วกันโอเค เดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ โอเคครับ ก็เริ่มนี้ละ แถบนี้ผมก็เริ่มพัฒนามาแล้ว ผมต้องมานี่ข้าวอีกเนี่ยเก็บข้าวนี้เริ่มโตหมดแล้วนะแค่จุดเดียวนะจุดเดียวจุดเดียว โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับขอบคุณครับ